สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสูบบ่อนะครับ ซึ่งเป็นกุ้งขนาด สามถึงสี่ นิ้วนะครับ ที่ผมปล่อยไปเมื่อ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่ นะครับ เพื่อนๆก็ย้อนไปดูได้นะครับ ก็คือผมปล่อยกุ้งไปประมาณร้อยกว่าตัวนะครับ ตอนนี้ก็ได้ระยะเวลาประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ ตามที่ผมต้องการแล้วนะครับ กุ้ง สามถึงสี่ นิ้ว สี่สิบห้า วัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ผมสูบบ่อแล้ว จับกุ้งแล้วนะครับ ผมจะได้กุ้งไซส์ไหน และจะได้กุ้งกี่ตัวนะครับ ก็คือสำคัญเลยมันจะเหลือกี่ตัวเนี่ยครับ เป็น เป็นโจทย์ที่ผมอยากทราบมาก อยากรู้มากเลยนะครับ เพื่อนๆดูลักษณะบ่อของผมนะครับ ผมไม่ได้ล้อมอะไรไว้เลยนะครับ ผมปล่อยอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่คือเป็นลักษณะบ่อนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับ การให้อาหารผมก็มีให้อาหารบ้างนะครับ เป็นอาหารเม็ด แล้วก็มีสาหร่ายผมเอาใส่ไว้เต็มบ่อเลยนะครับ แต่ตอนนี้ดูไม่เห็นสาหร่ายละ อาจจะโดนกุ้งกินไปนะครับ แล้วก็จะมีพวกวัชพืชเนี่ยครับ ส่วนอาหารเม็ดที่ผมให้ผมก็ให้ทุกเย็นนะครับ บางบางวันผมไม่อยู่ผมก็ไม่ได้ให้นะครับ แต่ส่วนมากก็ก็จะได้ให้นะครับ แล้วก็จะมีข้าวสวยนะครับ ที่ผมกินไม่หมด ผมก็สาดลงมา แล้วก็มีเปลือกไข่นะครับ ที่เป็นแคลเซียมเสริมให้กับกุ้งนะครับ เปลือกไข่ผมก็เอามาโยนไว้ในบ่อนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ตอนที่ผมจับกุ้งนะครับ แล้วผมจะนับให้เพื่อนๆดูวัดให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเราจะได้กุ้งเหลือกี่ตัว และจะได้ไซส์ไหนกันบ้าง เดี๋ยวผมสูบน้ำก่อนนะครับผม
A few moments later.
เอาละครับ ตอนนี้น้ำก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็มองเห็นตัวกุ้งกันแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะลงไปจับกุ้งกันนะครับ ไปดูกุ้งกันนะครับ ว่ากุ้งของเราจะเหลือกี่ตัวและจะได้ไซส์ไหนบ้างนะครับ ด้วยสายตานะครับ เราก็จะเห็นปูด้วยนะครับ มีปูด้วยนะครับ มีปู มีกุ้งนะครับ แล้วก็มีงูปลาด้วยนะครับ นี่ครับ ส่วนกุ้งก็จะอยู่นี่เลยนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนเห็นไหมเนี่ยนะครับ เขาก็จะอยู่เนี่ยมีปูด้วยนู่นนะครับ กุ้งของผมมันก็จะเดิน เขาก็จะเดินอยู่นะครับ นี่ นี่นะครับผม ก็ดูก็ประมาณสักสี่นิ้วได้อยู่นะครับ สี่นิ้วครึ่งนะครับ สี่นิ้วนี่นะครับ กุ้งของผมทั้งหมดเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อน
A few moments later.
อ่ะ นี่นะครับ เราก็ เนี่ยครับ ได้กุ้ง อุ้ย ตกใจเลย ผมนึกว่างู นี่ครับ ที่มันอยู่ตรงนี้นะ เราก็จะช้อนเอา เนี่ยครับ ถ่ายคนเดียว มือเดียวหน่อยนะครับ มันก็จะดูยากๆหน่อย โอเค นี่นะครับ ตรงนี้เป็นดินทรายนะครับ ตึ๊บ โอเคเนี่ยครับเพื่อนเห็นไหมเนี่ยนะครับ กุ้งทั้งหมดตัวใหญ่นะครับ โอ เค เนี่ยครับ โอเคครับเพื่อนๆและนี่นะครับเป็นกุ้งทั้งหมดนะครับ ทั้งกุ้งทั้งศัตรูกุ้งนะครับทั้งหมด ที่ผมได้มาในบ่อเมื่อกี้นี้นะครับ เป็นบ่อดินที่ผมขุด ไม่ลึกมากนะครับหนึ่งประมาณความลึกประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรตอนนี้ความ กว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า สิบหก ตารางเมตรประมาณนี้นะครับก็ขุดตามพื้นที่นะครับก็จะได้กุ้งทั้งหมด นี่นะครับที่ผมปล่อยไปหนึ่งร้อยหนึ่งตัวในคลิป อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่นะครับเพื่อนๆย้อนดูได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาวัดไซส์กุ้งและก็มา นับกุ้งกันว่าเราจะได้กี่ตัวนะครับผม ทีนี้ผมก็เอาน้ำล้างกุ้งมาแล้วนะครับผมก็เนี่ยครับจับกุ้งในบ่อทั้งหมดนะครับ ผมนับได้ทั้งหมดแปดสิบเจ็ดตัวนะครับผมผมผมไม่รวมตัวเล็กนะครับมันจะมีตัวเล็กๆด้วยนะครับไม่รู้ว่ามายังไงนะครับเนี่ยครับเป็นเป็นเป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีอยู่ประมาณเกือบสิบตัวนะครับผมไม่ได้นับรวมไปนะครับแต่ที่ผมนับตัวใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับได้แปดสิบเจ็ดตัว นะครับผม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาวัดไซส์กุ้งดูนะครับว่ากุ้งสี่สิบห้าวันนะครับขนาด สามถึงสี่ นิ้ว ผมจะได้กุ้งไซส์ไหนนะครับผมครับเป็นตัวเมียนะครับเป็นตัวเมียที่สวยนะครับผม อ่ะไซส์ที่ได้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ครับผม เนี่ยนะครับ สี่จุดห้า หัวกับหางนะครับ อยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับผม ตัวแรกได้ที่ สี่จุดห้า เอาตัวนี้บ้างอ่ะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับนี่กล้ามแดงๆชัดๆนะครับตัวผู้มันจะเป็นกล้ามแดงนะครับอ่ะมาวัดดูกัน ตัวนี้ได้สี่นิ้วนะครับเนี่ยครับสี่นิ้วนะครับผมโอ้ยเขาจะไม่นิ่งนะครับเนี่ยครับมันจะอยู่ที่ประมาณสี่นิ้วนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้กัน อ่าตัวนี้ตัวเมียเหมือนกันนะครับกล้ามหายนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวเขาลอกคราบเดี๋ยวกล้ามเขาจะค่อยๆงอกขึ้นมานะครับอย่างนี้ก็คือผสมพันธุ์ได้เหมือนกันนะครับไม่เป็นไรครับ โอเคเดี๋ยวเรามาวัดไซส์กัน ไซส์ที่ได้ก็คือเนี่ยครับ สี่จุดห้า นะครับหัวชนหางนะครับ ประมาณ สี่จุดห้า ครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูไซส์ตัวต่อไปนะครับอ่ะมาดูตัวนี้มั่ง เนี่ยครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับที่สวย โอเคไซส์ที่ได้ก็คือสี่นิ้วครับผม นี่นะครับไซส์สี่นิ้ว นะครับ อ่ะมาดูอีกสักตัวนะครับเดี๋ยวเราจะได้สรุปกันอ่ะตัวนี้ก็ได้ อ่าตัวนี้นะครับโอ้เป็นตัวเมียนะครับตัวเมียที่สวยนะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูไซส์กันตัวนี้ สี่จุดห้า ครับผม สี่จุดห้า นะครับผมนี่แหละครับ โอเคครับ ตอนที่ผมเอาไปปล่อยนะครับ ก็จะเป็นกุ้งคลาสไซส์นะครับ ประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะครับ ก็ สามจุดห้า ถึง สี่ นิ้วนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ไซส์ที่เราวัดได้เฉลี่ย ส่วนมากที่อยู่ในนี้ก็คือ สี่จุดห้า นิ้วนะครับผม ก็ผมสรุปของผมเองนะครับ ในการทดลองของผมในการปล่อยกุ้งครั้งนี้นะครับ ปล่อยกุ้งไปประมาณหนึ่งร้อยตัว หนึ่งร้อยหนึ่งตัวประมาณนั้นนะครับ เป็นกุ้ง สามจุดห้า ถึง สี่ นิ้วนะครับ ส่วนมากเลย ผมก็ได้กุ้งมา แปดสิบเจ็ด ตัวนะครับผม อ่ะ ตัวนี้ออก แปดสิบเจ็ด ตัวนะครับ ไซส์ที่ได้เฉลี่ยเลยที่อยู่ในนี้นะครับ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ซึ่งผมก็สรุปว่ากุ้งผมครั้งนี้นะครับ ถือว่าโตช้านะครับ เพราะว่าผมปล่อยกุ้งเป็นไซส์ใหญ่ สามจุดห้า ถึง สี่ นิ้ว มันควรที่จะได้ ห้า นิ้วด้วยนะครับ แต่นี่ไม่ได้ ห้า นิ้วนะครับ แต่ตอนที่ผมปล่อยผมก็ไม่ได้คัดนะครับ ว่ากุ้ง สามจุดห้า กี่ตัว กุ้ง สี่ นิ้วกี่ตัวนะครับ ก็อาจจะประมาณได้ว่าส่วนมากจะเป็นกุ้ง สาม นิ้วนะครับ นี่ครับ ผมก็เลยได้ไซส์อย่างนี้นะครับ ผมนี่แหละครับ เป็นการทดลองปล่อยนะครับ อัตรารอดดีเยี่ยมเลยนะครับ ที่หลบของผมที่ใช้ก็คือเป็นสาหร่ายนะครับ สาหร่ายเป็นอาหารด้วยเป็นที่หลบด้วยนะครับ แล้วก็มีผ้าสแลนสองสามผืนโยนลงไปนะครับ อัตรารอดดีมากนะครับ แปดสิบเจ็ด ตัวจาก หนึ่งร้อย ตัวหายไปแค่สิบกว่าตัว ไม่ถือว่าหายเยอะนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ อัตรารอด แต่อัตราการโตอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ควรที่จะได้ตัว ห้า นิ้วด้วยนะครับ แต่เราก็ไม่มีตัว ห้า นิ้วเลยนะครับ จะได้ตัว สี่ นิ้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ และสำหรับใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงกุ้งก้ามแดง ก็สามารถทักทายพูดคุยสอบถามกับผมได้เลยนะครับ หรือถ้าใครอยากจะได้กุ้งไปเลี้ยง ไปทดลองเลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง สามจุดห้า ถึง สี่ นิ้ว ตัวละ ยี่สิบ บาทนะครับ ขั้นต่ำ ยี่สิบ ตัวนะครับ หกร้อย บาทรวมส่งนะครับ หรือเป็นกุ้งพ่อแม่พันธุ์นะครับ ขนาด สี่ นิ้วขึ้นไปนะครับ ฤดูนี้เป็นฤดูผสมพันธุ์แล้วนะครับ เป็นฤดูผสมพันธุ์ที่กุ้งติดไข่ดีมากนะครับ ปกติกุ้งก็สามารถผสมพันธุ์ได้ทั้งปีนั่นแหละครับ แต่ช่วงฤดูร้อนและฤดูฝนนะครับ กุ้งจะผสมพันธุ์ติดไข่ได้มากกว่าสำหรับกุ้งพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็มีคู่ละ ห้าสิบ บาทถึง หกสิบ บาท สิบ คู่ เจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับ มีแถมมีประกันตายให้นะครับผม ถ้าใครสนใจอยากจะได้กุ้งไปทดลองเลี้ยงก็สามารถ inbox มาหาผมได้นะครับ ผมก็จะให้ลิงก์ Facebook เอาไว้ แล้วก็เบอร์โทรเอาไว้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปแค่คลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ส่วนคลิปครั้งหน้านะครับ จะมีคลิปอะไรนะครับ ก็ให้เพื่อนๆรอติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลากันไปด้วยนะครับ กุ้งในบ่อดินของผมนะครับ ข้อดีของบ่อดินนะครับ กุ้งก็จะโตเร็วนะครับ ถ้าใครมีบ่อดินเล็กๆเหมือนอย่างของผมนะครับ ก็ซื้อกุ้งพ่อแม่พันธุ์ไปเพาะ แล้วก็เอาลูกกุ้งลงบ่อดินได้เลยครับ รับรองกุ้งโตเร็วครับ แต่เราก็ต้องดูเรื่องการล้อมบ่อและก็ศัตรูของกุ้งด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ